ปกติเวลานั่งรถแบบนี้เราต้องฟัง
The Ghost
The Ghost พี่แจ๊คครับ
สวัสดีครับคุณทอมมี่ครับ
คือวันก่อนอ่ะผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดแล้วในจังหวัดของผมอ่ะปกติแล้วบ้านผมมันจะมีใต้ถุนบ้านนะครับพี่แจ็คแล้วพอตกกลางคืนอ่ะไอ้ใต้ถุนบ้านของผมอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะอู่เหรอเขาเรียกว่าเปลยวนอ่ะเปลยวนอ่ะห้อยไว้ที่ใต้ถุนบ้านนะครับพี่แจ็ค
เปลยวนอู่อะไรวะ อู่อะไรวะครับ
อู่มันอาจจะเป็นภาษาถิ่นบ้านผมอะครับที่แปลว่าเปลนอนอู่นอนอะไรเนี่ยยกอู่
<laughs> อู่มันมาจากไหน อ๋อครับผม
<laughs> ข้างล่างห้องนอนผมอ่ะ มันจะมีไอ้เปลตัวเนี้ยห้อยอยู่คิดภาพออกไหมครับ
ครับ
เออ
ครับผมครับ
เวลาตอนคืนที่ผมนอนแล้วทำไมรถมันเป็นอะไรถอยหลัง <laughs> อ๋อกันชนเอาตูดชน
ผมขอสำรวจแถวนี้นิดนึง
โอเคเดี๋ยวมาต่อกันแล้วกันนะครับ
โอเคครับพี่แจ็ค
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ทำไมมันถึงมีซากรถอยู่เต็มไปหมดเลย
ดูเหมือนจะเป็นเมืองนะเพื่อน
แล้วทำไมรถเขาถึงพังระเบิดกันหมดหรือว่าที่นี่เกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้น แล้วทำไมถึงไม่มีศพคนตายเลยคดีฆาตกรรมกลางสี่แยกที่ไม่มีศพ
ตืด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 
เดี๋ยวแล้วไทเกอร์เพื่อนเราไปไหนแล้วเพื่อนเราอยู่ไหน
เราพลัดหลงกันแล้วโอ้ไม่
ไม่นะกุญแจรถอยู่ที่ไทเกอร์
โอ้ shit
ไม่ใช่ไทเกอร์สิเขาชื่อทาคุมิ
เฮ้อทาคุมิคุง
ทาคุมิ
นายอยู่ที่ไหน
นายไปส่งเต้าหู้เหรอทาคุมินายอยู่ไหน
ทาคุมิคุง
ทาคุมิ
ทาคุมิ
ได้ยินเสียงงึมงำงึมงำมาจากไหนวะเนี่ยนู่นทาคุมิกูอยู่นู่น
เมื่อกี้ทาคุมิวิ่งไปไหนมาเหรอ
ไปฟาร์มของตามรถครับ
อ๋อทำไมเขาดูทำไมดูมีประโยชน์จังอ่ะฉันวิ่งเล่น
มา
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย what
ดูทักษะการขับรถ น่าทึ่งนั้นสิ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ว้าว ยอดเลยฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
เขาทำแบบนั้นได้ยังไง คุณทอมมี่ครับแล้วเรื่องที่เล่าเมื่อสักครู่นี้ว่ายังไงต่อครับ
อันนั่นสิเมื่อกี้
ที่มันมีเปลยวนอยู่ใต้ห้องคุณใช่ไหมครับ
โอเค แล้วคืนนั้นผมก็นอนที่ห้องของผมครับแล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเอียดแอดเอียดแอดนะครับ มันเป็นเหมือน
โอ้โห
เสียงไม้ ที่โดนเสียดสีกันทำนองว่าเวลามีคนมานั่งที่เปลยวนแล้วมันจะดังเอียดแอดเอียดแอดอะพี่
มันอาจจะเป็นเสียงลมก็ได้นะครับ
โอ้โหวันนั้นไม่มีลมเลยครับเงียบกริบเลยเป็นวันที่เงียบสงบ เงียบสงัดมากน่าจนน่ากลัวเลยครับพี่ ผมก็เลย
ครับ
แบบนอนไม่ได้อะก็เลยลงไปสำรวจดูพอเดินลงไปปุ๊บผมนี่ตกใจเลยครับพี่
อู้ทำไมครับ
ผมเจอ
เจอ
แม่นอนอยู่ที่เปลยวนครับไม่มีอะไรมันพยายามขึ้นไปนอนเฉยๆ โอเคผมก็ไม่อะไรก็เลยขึ้นมานอนต่อผมพอดีผมตื่นขึ้นมาผมก็เลยหิวน้ำ ว่าจะเดินไปกินน้ำที่ห้องครัวสักหน่อย แล้วผมก็เจอ <laughs> แม่กำลังทอดไข่เจียวให้กินอยู่ครับโอ้โหหอมฉุยมาเลยแบบกลิ่นสุดยอดมากผมก็เลยแวะกินข้าวกับแม่ซะหน่อย
ครับ
อย่างเงียบสิครับ
เอาเป็นว่าเราขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
<laughs> ว้าวไข่เจียวแม่อร่อยจังเลย
เรื่องราวในวันนี้นี่มันน่าตื่นเต้นเดี๋ยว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 
ลงแล้วกันลง
<laughs> มันน่าตื่นเต้นมาก
<laughs> เอา นายเมินเราเหรอเอาล่ะมันต้องได้เวลาที่เราจะต้องใช้ปืนลูกซองถือด้วยสองมือ จากนั้นก็ย้ายกระสุนไปที่นี่ที่นี่เลย เฮ้ยเดี๋ยวหาปืนที่ยืนดีๆก่อน เฮ้ยเฮ้ยว้าว shit shit ไม่มี skill ยิงปืน
กินยากินยากินยาก่อนกินยา
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่เพื่อน
ยัง
ผมถูกกัดเฮ้ยผมถูก
หมดกระสุนหมดข้างหลังข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า จัด formation
ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ระวัง เฮ้ยเราสู้ได้ว่ะ สุดยอด ฝากดูข้างหลังให้ด้วย ขวามือขวามือไทเกอร์ ว่าไง
เยี่ยมเลย เรามัน zombie slayer
โอเค
โอเคได้เวลาเดินหาวัคซีน
เรารอดแล้วเพื่อน
เดี๋ยว
ทำไมนายโดนกัดเหรอเพื่อน
ไม่ แค่หาไว้เฉยๆ
เพื่อนมันมาอีกฝูงแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มีขวาน
ข้างหลังข้างหลังทุกคน กระสุนหมด
อ้าว
เฮ้ย ทำไมเรายิงไม่โดนเพื่อนวะ
<laughs> อยากให้ยิงโดนเพื่อนเหรอ
เอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อยมากเลย
โอเคเข้าไปพักข้างในเข้าไปพักข้างในก่อน
พักพักพัก โอ้ยตึงมาก
น้ำก็หิวข้าวก็หิว โอ้
คนดูบอกอุ้ยรอดได้ไงอ่ะปกติ
สุดยอดป่ะ
ตายอย่างเดียว
<laughs> ทุกคนลุมกันแบบ เดี๋ยวมันมีเสียงอะไรตึงตังเนี่ย
คุณกระพริบตาน้อยมากเลยระวังเรื่องสายตานะ โอเคขอบคุณมากค่ะคือเมื่อกี้มันต้องใช้แบบแหกตาเล็ง <laughs> ต้องแหกตาเล็งอ่ะ <laughs> ตื่นตัว ถอดผ้าพันแผล แล้วเราก็ฆ่าเชื้อโอ๊ยแสบแผลอึก อีกสักพักจะรู้สึกปวดหนักมาก ยาแก้ปวดนะ เราสามารถนอนหลับบนพื้นได้ด้วยเหรอ
ใช่
นอนกันเลยไหม
เอาเลยวะน่ะ
แต่อย่าตรงนี้เลยเดี๋ยวตื่นมาโดนสวบคอไปในห้องน้ำอะไรก็ดีไป
อ่ะจะนอนแล้วนะหนึ่งสองสาม
ใครเติมน้ำ
ที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับการนอนนอนไม่ได้อีก
ไม่ไหวจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราจะเหม็นศพไหมเนี่ย
ทอมมี่กด V
กด V ครับ
อ๋อเจอละ
ก็กด G Z Z Z
เจอละเจอละ
เออ
รู้สึกไม่สบาย
เหมือนกัน
ผมก็รู้สึกไม่สบายไม่มันเหม็นศพมันเหม็นศพออกกันเร็ว
อ๋อเหรอ ตื่นแล้วเนาะ
โอเคไป
ใครมีอาหารกินมั่ง
ไม่มีเลยเราไปรูดอาหารในเมืองนี่กันดีกว่า
ไปเราไปหาอาหารกินกันดีกว่า
เว้เหม็นจับ หิวมากเลย ที่นี่น่าจะมีนะเนี่ยฮิตวิทคืออะไรอ่ะ
ของดีอะเนี่ย ร้านวิดีโอ
จุดฟาร์ม skill เลยครับอันนี้
เยี่ยมเลย เค้กม้าลาย งำ
เค้กมาลาย
ลุม ฉันกินไปแล้ว
โอเคหายหิว
โอ้ว้าว
โอ้ วิดีโอเต็มเลย Woodcutter E2 ด้วย
นี่มีทีวีให้ดูเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเรายึดนี้ดีกว่า
ที่นี่เป็น
ยึดนี้เป็นฐานไว้ก่อน
เยี่ยมเลย
เช็คสภาพร่างกายตัวเองกันหน่อย
หิวอีกแล้วสุขภาพปกติดี แต่เอาจริงมันไม่เคยรู้สึกแกร่งขนาดนี้มาก่อน
โดนง่ำไปกันหลายทีนะโชคดีง่ำไม่เข้า
วันนี้ใส่เสื้อมาเยอะเราสามารถตากเสื้อได้ปะ
กองไว้บนพื้น
ไม่น่าได้
<laughs> ไม่น่าได้
แต่จะกองไว้บนพื้น
มันเปียกอะ
แล้วก็ต้องไปอยู่ใกล้กองไฟครับ
ไม่อยากอยู่ใกล้เลยกองไฟเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ทำสุขอนามัยให้พร้อมได้เต็มที่ทุกคนแล้ว
หยิบแผ่นไม้กับตะปูแบบนี้แล้วก็เอาค้อนเคาะโป้งโป้ง เป็นไงดูดีไหมฮะโป้งโป้งโป้ง ทีนี้ก็ฝึกบ่อยๆแล้วกันนะ
ขอแงะทีวีนะ
<laughs> ของแงทีวี
เดี๋ยว ไปหาอาหารกันดีกว่า
ไปกัน
แบบหิว
นี่ร้านอาหารจริงด้วย ได้ตรงนี้ได้ เดี๋ยวมาเปิดประตูให้
นะครับ
มีคนอยู่ในนี้
แม่ครัว เอาเลย
เยี่ยมเลยมา
ใครทำอาหารเก่งๆ
อุ๊ย
สลัด
ไข่ก็มี เบคอนโหของแช่แข็งเต็มเลย
มีแฮมด้วย
มีดวางเขียงวางไว้บนโต๊ะหมดแล้ว
ไม่มี กระทะ
เฮ้ย
เนี่ยถาดอบอาหาร
เด
อบ
รอถาดอบดูดิทำอะไรได้บ้างไหม
ไส้กรอกมันฝรั่ง ทำได้ทำได้ อ๋อของแช่แข็ง
เนื้อบงเนื้อบดแฮมเฮิม
อ๋อเดี๋ยวต้องเอาไปละลายก่อนแป๊บ อ่ะรอละลายก่อนนะ
มันคือเตา
ตั้งอุณหภูมิ
สุกแล้ว
เดี๋ยวฉันกิน1/4ก่อน
กินเสร็จยัง ทอมมี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อิ่มแล้วพร้อมออกเดินทาง เราจะไปยิงปืนเดือดๆกันอีกไหมเพื่อน
ลุยเลยเพื่อน
อุ๊ย
Let's go Let's go move move
นี่ปีนเข้าข้างหลังเนี่ยปีนเข้าข้างหลังเนี่ยตรงนี้เลย
ลงแล้วนะ
ครับ
ไป มาเลย1 2 3อุ้ยลื่น เก๋ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ระวังระวังด้านข้าง นี่บ้าน
มีคนอยู่ข้างใน
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> โจรสามด้าน
โคตรโจรอะ
เฮ้ย
มา
1 2 3
เฮ้ยอ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นโจรที่น่ากลัวมากสามคนนี้
ตัว
ทำสลัดใส่
มีเครื่องปรุงเป็น
สตรอเบอรี่เพิ่มซอสถั่วเหลือง แล้วก็เนื้อบดกระป๋อง กินแล้วเศร้าไหมเฮ้ยไม่เศร้ากินได้
ในห้องนอนอย่างเดียวก็พอมั้ง
กินครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อุ๊ยผิดห้อง
เนี่ย พวกนายกินสลัดกัน ฉันจะนอนแล้วนะ
ตื่นตื่นตื่นเช้าแล้วตื่น
เดี๋ยว
เช้า
ตื่นเช้าแล้วขนาดนี้จะใส่บาตรแล้วครับ
เช้ามืดเลย ใส่บาตรกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวอาหารเช้าฉันทำให้อีก
ทำอะไรอ่ะ
โอเค วันนี้เรามีอาหารอร่อยกินกันนะแคลอรี่621คาร์โบไฮเดรต10โปรตีน66แล้วก็ไขมันอีก42สุดยอดเลยเพื่อน
เอ้ย
เสร็จยัง
เสร็จแล้วกินอยู่
ยกหม้อสด อิ่มแปร่อิ่มหมีผีมัน เราจะไปไหนอยากไปไหนทอมมี่
จริงๆฉันอยากได้กระสุนเพิ่มได้มาว่าแถบทางล่างของเมืองเนี่ยมีกระสุนเยอะมาก
ก็ลองไปดูกันโอ้ยซอมบี้เยอะมากไปที่รถดีกว่า โอ้โห สวัสดี ทำอะไรกันเหรอ
ขึ้นรถไปทางข้างล่างของเมืองนี้กัน ไม่รู้ทางเหมือนกันนะสุ่มๆไป
ถ้ากระสุนปืนเราต้องกลับไปที่สถานีตำรวจนะ
เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้
อันนี้น่าจะเป็นบาร์หรือเปล่า
คืออะไรวะเหมือนร้านขาย ปืนปะ
The Rusty Rifle นี่ไงร้านขายปืน
โอ้ยเยี่ยมเลยเรียบเลย
อุ้ย
นี่มันโรงเตี๊ยม
แล้วทำไมชื่อไรเฟิลวะ
โอเคพร้อม
ไอ้ร้านเหลืองๆนี่คืออะไรเนี่ย
กลับไปสถานีตำรวจอีกรอบไหม ก็จะไปเอากระสุนปืนที่อยู่ข้างหลังสถานีตำรวจนะ
แจ๊บ
กระสุนเต็มเลย
ซอมบี้ซอมบี้ มาจากไหนอะเนี่ย
เก็บของท้ายรถแป๊บ สู้กันไปก่อนนะ
เฮ้ยอ้าวไอคนนี้มีปืนลูกซอง
โอ้ เยี่ยมเลย โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูใหม่วันนี้ก็เป็น EP ที่รู้สึกแข็งแกร่งมากแล้วก็ไม่มีคนตายเลยเอ้าเป็นครั้งแรกที่ใหม่เล่น EP หนึ่งจบโดยที่ไม่มีใครตายไม่ได้ทำใครตายนะ <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เที่ยงถึงบ่าย 3 โมงเช่นเคยนะคะใหม่ไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย